เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้า รถบ้านเดิมๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับ Accord งูเห่า G หก ครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมบาง ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส แผงคอนโซลก็สวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด ล้อแม็กสวยยางดอกดี ตัวสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน อันนี้น้ำมันล้วนๆนะครับ Honda Accord เบาะปรับไฟฟ้าด้วย เครื่อง F ยี่สิบสาม A เครื่องนอกนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า Honda ไมล์เพียงแสนแปดเท่านั้นเอง ไมล์แท้ ไมล์น้อย สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ